ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนนะผม โซนนี้เป็นโซนบริเวณ เอ่อพระธาตุชาดกครับผม ที่วัดม่วง วิเศษชัยชาญอ่างทองครับ เป็นสิบชาติ ก่อนที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าครับเกิดจะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ผนวดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม ด้านนู้นก็มีบริเวณสระน้ำครับ ส่วนด้านนี้เป็น พระองค์ใหญ่ครับ แล้วก็ทางนู้นเนี่ยเป็นวิหารแก้วครับผม แถวนี้ก็มีแผงพระเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับผม ไม่ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ เนี่ยฝั่งด้านนี้เป็นรามเกียรติ์ อันนี้เป็นสิบชาติพระพุทธเจ้า พระชาติชาดกครับ แล้วก็โน่นนะมาเป็นพระพุทธเจ้าครับผม วันนี้มีอะไรที่เป็นแบบหลายๆแบบฮะหลากหลายครับผมรวบรวมไว้ที่นี่ครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ เอ่อ ตำนานของพระนเรศวรนะครับผม
อันนี้ขุนแผน
นำภาพบรรยากาศมาฝากครับ ที่วัดม่วง วิเศษชัยชาญอ่างทองครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ